สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องสายขาว ส.กินเกี้ยงคือเก่าครับ มื้อนี้ลูกพี่มาครับ หลังจากเปิดวงมาแล้ว เพิ่นเลื่อนเล่นอยู่แถวบ้านครับ ฝนตกพายุเข้าพี่น้อง ก็ได้มีเมนูเด็ด เมนูเด็ดมาต้อนรับลูกพี่ครับ มาเฮ็ดให้ลูกพี่กินมื้อนี้ ลูกพี่เพิ่นตื่นอยู่ เพิ่นคือสิเมื่อยครับ ไปพี่น้องไปเบิ่งนำกันว่าบ่าวหรั่งเอาหยังมาต้อนรับลูกพี่ เฮ็ดให้ลูกพี่กินมื้อนี้ นี่ครับ นี่คือน้องวัวพี่น้อง น้องวัว พอดีน้องเบาเอกเบาโหลดเพิ่นเลี้ยงงัวนะครับ งัวมันออกอยู่บ้านไอ้โคกหนองนาเพิ่นโทรมาบอกผมให้ไปเอามาเฮ็ด ผมเลยว่าสิมาเซอร์ไพรส์พอดี พร้อมกับลูกพี่มา สินึ่งแซ่บๆครับพี่น้อง นึ่งแจ่วน้ำพริกแซ่บๆ บ่ซั้นก็สินึ่งแล้วสิอ่อม หรือสิเป็นเมนูหยังก็ต้องแล้วแต่คนกินเนาะครับ เขาอยากหยังก็สิเฮ็ดครับ ของอย่างใหญ่ครับน้องนี่ บ่ล้างๆหยังเรียบร้อยแล้วครับ รอให้มันสะเด็ดน้ำเลย หาเครื่องมานึ่งมาหยัง พอดีครับ กับลูกพี่ตื่นพอดีแหละผมว่า สุก ครับ รอชมเนาะครับ สิเฮ็ดเป็นเมนูใด หน้าตาแบบใด มาครับพี่น้องบ้านนี่ นี่ครับ บ่าวหรั่งเตรียมเครื่องไว้ครับ ใบบักขาม ใบกะเพรา ใบอีตู่บ้านเฮา กับตะข่าตะไคร้ครับ หมักไอ้ทีหนึ่งนะครับ ดับคาวครับ ต้อนรับบ่าวเอกบ่าวติ๊กเพิ่นมาเมื่อย สิให้กินอาหารแซ่บๆครับ เมนูสุดยอด อาหารที่แซ่บกว่าน่องงัวก็คือหยังบ่าวติ๊ก คือหยัง น่องเมีย โอ้ แซ่บกว่าน่องงัว โอ้ ตายห่าแล้ว แนวบ่ได้อยู่เฮือนมาคันแนวเขาฟันหัว ไปครับ รอชมหน้าตาสุกแล้วสิเป็นไงนะครับ เดี๋ยวไปบอกกับบ่าวติ๊กจักหน่อย บ่เป็นหยัง นี่ครับ ปาตู้มาพร้อมตื่นมาซั่น ไปไดไปนำลูกพี่เมื่อยบ่
บ่ นอนอย่างเดียว
นอนอย่างเดียว
โอ้ย อยากอายเขาเจ้าเว้ย
โอ้ย ไอ้หนึ่ง คน
วันสวยหนาอยู่ก็ตื่น
เออ เบิ่งเพิ่น น้องเอ้ย
โอ้ย ลังแกง
ไปกับ
แกงกูหลายลัง
ไปรอชมยำเมนูสุกพุ่นแล้วครับ ลูกพี่บ่สิแซ่บบ่แซ่บบุ เอามานี่ สิได้ทำการนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวหาไฟแช็กก่อน
ยังหยังเดี๋ยวนี้
น่องงัวคักๆนี่แหละ
น่องงัว ปาโธ่ วาสนาปากแต่ว่า
มันก็น้องเมียตัวเลยแถบกัน
เอ้ยเล่นแล้ว สิสู้น้องเมียติเนาะ ช่างว่า
ข้างหมองครับพี่น้อง
น้องเมียเอ้ยน้องเมียมันมีงู น้องเมียไปทหารอยู่ อุ้ยมันก็ว่าแกสั่นมาดิ
ครับ
เอาละมันคือเป็นซั่น
บ่เป็นหยังบ่เป็น เดี๋ยวก็หด
มันลงใจนะ
หดเขาซึ่งหัว นี่ครับใส่เกลือใส่ รสดีจักหน่อยครับ
ใช่แล้วบ่ท่าน ใช่แล้วบ่รอมันสุกจังหน่อยเนาะ
รอสุกครับ
โอเค
พอดีลูกพี่ตื่น
ดึงไว้จักประมาณ2 ชั่วโมงพอดี แก๊สเบิด
ลูกพี่พวกตื่นว่าจัง
คือหนึ่งห้างหมดแดงเลย
หนึ่งน่องงัว ตอนรับลูกพี่มา หลังจากเขาเลื่อนงาน
โอ้ประมาณครับ ประมาณเรียบร้อย อาหารไฮโซสัตว์
เสียบ่เสียก็กินเอาเด้อลูกพี่เอ้ย
ไปหนึ่งรถไป
หนึ่งว่าหัน จักสามพอ30 นาทีเองสิ พอ30 นาที หนึ่งไหม
ข้อหนึ่งเดินมาไป
หนึ่งจนว่ามันเปื่อยไป แล้วกับรอชมหน้าตาครับเดี๋ยวเปิดให้เบิ่งไมค์ก่อนพี่น้อง บ่เห็นดอกน้องงัว <laughs> เห็นแต่เครื่อง
มันห้างหมดแดง
นี่ครับมัน ของดีมันจะซุกซ่อนอยู่ทางใต้ เดี๋ยวปรุงไมค์ก่อนพี่น้องรอซอยอยู่ละ
ใช่กันเนาะ
โอ้ของเสียบเป็น
คือหยังเนาะ
ครับพี่น้องบัดนี้ก็สุกแล้วครับ เดี๋ยวจะไปหั่นนะครับ ต้องรอหั่น จากปากยางไหลหดเดือนน้อยๆนึงพี่น้องเอ้ย ครับเดี๋ยว ไปหั่นกันครับ พี่น้องหนึ่งออกมาแล้วหดเหลือซ้ำนี่แหละครับ ผมว่าที่หนึ่งซอยแจ่วน้ำพริกคือสิบ่ได้หนึ่งซอยนะครับ น่าสิซอยออมเอา รอบปรุงอีกทีนึงครับมันสิเป็นยังไง เราหลุนครับเฮ็ดแซ่บๆนัวๆหน่อยๆนะครับพี่น้องแล้วแล้วครับเบิ่งสีสันหน้าตาพี่น้อง ว่าสิหนึ่งกินก็กลายเป็นออมพี่น้อง ออมแล้ว เดี๋ยวสิไปให้ลูกพี่กินมันสิเป็นยังไง ไปครับรอพุ่นละกินข้าวกินน้ำมาพี่น้องมากินข้าวกินน้ำนำกันครับ วันนี้ก็เฮ็ดเมนูเรียบร้อยครับผัดเอียนกับมี
ปลาเอียน
ผัดปลาไหลบ้านเรานี่แหละครับพี่น้อง
ปลาเอียน งูไม่มีเกล็ด ชิมก่อนเด้อขออนุญาตชิมพี่น้อง สอดบาดปาก
อันนี้เบ้าโลดผัด
รสพัดบ่
ครับผมนี่ครับ
โอ้แซ่บ
น้องงัวนี่ผมเฮ็ด
ก็ยังน้อง
ออมน้องงัว ว่าสินึ่งให้บ่าวเอกกินมันน้อย <laughs> เลยกลายเป็นออมครับอย่าบ่อิ่มกัน
มาทาน
นี่เลยลูกพี่
หอมไปเลยแซ่บ
เอาเนาะพี่น้องเนาะ
แซ่บแซ่บ
ขอตัวลาไปก่อนนะครับ กับหนึ่งป้ากับมี่ อากับมี่ขอตัวลาไปก่อนครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเนาะ เพื่อเป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้ทีมงานสายขาวเนี่ย กาชีได้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
เลยครับมาที่เขาครับพี่น้อง
ลาไปก่อนครับ